วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักวิกฤตการณ์ตัวประกันในโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งที่เมืองเบสลันกันนะครับ ในวันที่ 3 กันยายน ปี 2004 ทหารและกองกำลังพิเศษรัสเซีย ได้ทำการบุกชิงตัวประกันในโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งในเมืองเบสลัน แคว้นนอร์ทออสเซเทีย อยู่ทางใต้ของประเทศรัสเซีย ซึ่งกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงเชเชนและอินกุชได้จับผู้ปกครองและนักเรียนเป็นตัวประกันกว่า 1,200 คน จึงส่งผลให้ตัวประกันกว่า 385 คนเสียชีวิต ในจำนวนนี้เป็นเด็กถึง 186 คน ส่วนผู้ก่อการร้ายที่จับตัวประกันนั้นเสียชีวิต 31 คน และถูกจับเป็นอีก 1 คน โดยกลุ่มที่ก่อเหตุสังหารโหดในครั้งนี้คือกลุ่มริยาดุสซาลิคิน หรือกลุ่มสวนแห่งความชอบธรรม ซึ่งเป็นกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงชาวเชเชนและอินกุช พวกเขามีจุดมุ่งหมายที่จะแยกเชชเนียเป็นเอกราชจากประเทศรัสเซีย โดยมีนายซามิด บาซาเยฟ ชาวเชเชนหัวรุนแรงที่เป็นผู้นำและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์ครั้งนี้ กลุ่มริยาดุสถือว่าชาวรัสเซียทุกเพศทุกวัยเป็นเป้าหมายอันชอบธรรมของตัวเอง อันเนื่องมาจากความแค้นที่กองทัพรัสเซียภายใต้การนำของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน สั่งปราบปรามกวาดล้างกองกำลังเชชเนีย ในช่วงสงครามเชเชนครั้งที่ 2 อย่างไม่ไว้หน้า ทำให้ทั้งพลเรือนและกองกำลังของเชชเนียเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก จนไม่อาจทำสงครามเต็มรูปแบบได้อีกต่อไป กองกำลังกบฏเชชเนียจึงหันมาใช้วิธีก่อการร้ายแทน โดยนายบาซาเยฟเคยประกาศก้าวร้าวผ่านสื่อว่า คนรัสเซียพวกนี้ไม่มีใครเป็นผู้บริสุทธิ์ พวกมันจ่ายภาษี แต่พวกมันก็เงียบเหมือนกับรัฐบาลพวกมันที่ทำเรื่องร้ายๆ พวกมันก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย หลังจากเหตุการณ์จับตัวประกันในโรงละครที่กรุงมอสโกในปี 2002 ล้มเหลว เนื่องจากรัฐบาลรัสเซียได้ลอบปล่อยสารเคมีที่ทำให้สลบ แล้วบุกชิงตัวประกัน จนทำให้ผู้ก่อการร้ายและตัวประกันเสียชีวิตราว 170 คน บาซาเยฟจึงเปลี่ยนแผนมาจับนักเรียนเป็นตัวประกันแทน เพราะคิดว่าน่าจะกดดันรัฐบาลรัสเซียได้มากกว่า ในวันแรกที่มีการจับตัวประกันในโรงเรียนหมายเลขหนึ่งที่เมืองเบสลัน คือวันที่ 1 กันยายน ปี 2004 วันนั้นเป็นวันเปิดภาคเรียน จึงมีเด็กนักเรียนและผู้ปกครองมากกว่าวันอื่นๆ บาซาเยฟได้ลอบส่งตัวผู้ก่อการร้ายอาวุธครบมือพร้อมกับระเบิดจำนวน 32 คน เข้าไปในเบสลัน บางคนมีระเบิดพลีชีพติดตัวบริเวณเข็มขัดและกางเกง โดยมีนายรุสลัน คูบารอฟ และนายวลาดิเมียร์ ดูคอฟ เป็นแกนนำในเหตุการณ์จับตัวประกันในครั้งนี้ โดยทั้งหมดนั้นสวมเสื้อลายพรางและหมวกคลุมใบหน้า โดยที่คนในเมืองและโรงเรียนไม่ได้สงสัย เพราะคิดว่าพวกเขานั้นเป็นทหารรัสเซีย จากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 1 กันยายน ปี 2004 กลุ่มผู้ก่อการร้ายได้เปิดฉากบุกยึดโรงเรียน พร้อมกับจับนักเรียนและผู้ปกครองราว 1,200 คน เป็นตัวประกัน และยังได้บังคับให้ทุกคนเข้าไปในโรงยิม โดยในเวลานั้นมีการปะทะกับตำรวจและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงที่มีอาวุธ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 8 ราย หลังจากนั้น ผู้ก่อการร้ายได้วางระเบิดไว้โดยรอบในโรงยิม และบังคับให้ตัวประกันที่เป็นเด็กนั่งทับระเบิดเอาไว้ พร้อมกับทำลายโทรศัพท์มือถือทั้งหมด จากนั้นก็ได้เลือกตัวประกันชายที่ดูแข็งแรงราว 15-20 คน จากนั้นก็ได้นำตัวทุกคนไปที่ชั้น 2 ของโรงอาหาร และทันใดนั้นคุสบารอฟก็ได้กดรีโมทระเบิดพลีชีพที่ติดอยู่ตัวผู้ก่อการร้ายหญิงคนหนึ่งที่ไปพร้อมกับตัวประกัน และเขานั้นยังสั่งให้ยิงตัวประกันที่ยังรอดจากการระเบิด จนเสียชีวิตทั้งหมด นอกจากนี้ผู้ก่อการร้ายยังยิงตัวประกันคนหนึ่งที่ไม่ยอมเอาหน้าผากแตะพื้นตามคำสั่ง จนเสียชีวิตทันที จากนั้นผู้ก่อการร้ายคนหนึ่งหันมาตะโกนใส่ตัวประกันคนอื่นๆว่า เห็นไหม เราฆ่าพ่อและสามีของพวกแก ถ้ามีใครคิดจะหนี เราจะฆ่าพวกแกทั้งหมด จากนั้นผู้ก่อการร้ายได้บังคับให้ตัวประกันคนอื่นๆ โยนศพตัวประกันที่ตายแล้วออกมานอกโรงยิม เพื่อให้ทางการรัสเซียดู และพวกเขานั้นได้ปิดหน้าต่างประตูทางเข้าของโรงยิมทั้งหมด เพื่อป้องกันการโจมตีจากทางการ รวมทั้งบังคับให้เด็กนักเรียนไปนั่งริมหน้าต่างเพื่อเป็นโล่มนุษย์ โดยที่ตัวประกันทั้งหมดต้องเบียดเสียดกันเพื่อเว้นช่องว่างทางเดินให้ผู้ก่อการร้ายเชเชนเดินได้สะดวก หากมีแขนหรือขาของผู้ใดล้ำเข้ามายังบริเวณทางเดิน ตัวประกันผู้นั้นจะถูกฆ่าทิ้งทันที โดยไม่มีการเตือนใดๆทั้งสิ้น เป็นเวลากว่า 80 นาทีหลังจากเกิดเหตุ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินทราบเรื่อง จึงยกเลิกการพักร้อนเดินทางกลับมายังมอสโกทันที พร้อมกันนั้น ทางการรัสเซียก็ได้สั่งปิดพรมแดน แคว้นนอร์ทออสเทเชียอาเนีย พร้อมกับยกเลิกเที่ยวบินไปเมืองหลวงวลาดิคาฟ เมืองหลวงของแคว้นทั้งหมด และสั่งให้ทหารรัสเซียเฝ้าระวังตามโรงเรียนต่างๆ เพื่อป้องกันเหตุร้าย โดยฝ่ายผู้ก่อการร้ายนั้น ได้เรียกร้องให้รัสเซียและสหประชาชาติถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากเชชเนีย แต่หากไม่ทำตามพวกเขาจะสังหารตัวประกันทั้งหมด และพวกเขายังได้ขู่อีกว่า จะสังหารตัวประกัน 10 คน หากมีการตัดไฟฟ้าและการสื่อสาร และหากมีผู้ก่อการร้ายบาดเจ็บ 1 คน จะสังหารตัวประกันถึง 20 คน หากมีผู้ก่อการร้ายตาย 1 คน จะสังหารตัวประกันถึง 50 คน และหากมีผู้ก่อการร้ายตาย 5 คน จะสังหารตัวประกันทั้งหมดทันที ช่วงราวบ่ายโมงทหารและตำรวจ และกองกำลังพิเศษสเปซนาซของรัสเซีย เข้าล้อมโรงเรียนและได้มีการเจรจาขอแลกตัวประกันเป็นเด็กนักเรียนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของแคว้น แต่ก็ไม่เป็นผล ต่อมาในช่วง 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 1 กันยายน กลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ปฏิเสธไม่ยอมให้ทางการ ส่งน้ำดื่มและยารักษาโรคไปให้ตัวประกัน และในเวลาเดียวกัน นายแพทย์เลีโอนิด โรชาร์ดกลุ่มแพทย์ผู้มีชื่อเสียงจากการช่วยเหลือตัวประกันเด็กในช่วงสงครามเข้าเจรจากับผู้ก่อการร้าย โดยขอให้เปลี่ยนตัวประกันจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แทน และจะปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายไปยังเชชเนียและอินกุชเชียอย่างปลอดภัย แต่คำขอนั้นก็ถูกปฏิเสธ ในเช้าของวันที่ 2 กันยากลุ่มผู้ก่อการร้ายยังคงไม่ยอมให้ทางการส่งอาหาร น้ำดื่ม และยาไปช่วยเหลือตัวประกัน รวมทั้งเก็บศพตัวประกันที่เสียชีวิตในโรงเรียน ในช่วงเวลา 10 นาฬิกานายแพทย์โรซัสและนายรุสลัน ออเชฟ อดีตประธานาธิบดีประจำแคว้นอินกุชเชีย ขอเข้าเจรจากับผู้ก่อการร้าย โดยเสนอว่าจะปล่อยตัวผู้ก่อการร้ายไปอย่างปลอดภัย พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่ง แต่ทว่าผู้ก่อการร้ายกลับปฏิเสธข้อเสนอ แต่ยอมปล่อยตัวประกันที่มีลูกเป็นทารกจำนวน 26 คนออกมา ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ปราศรัยครั้งแรกและครั้งเดียวในช่วงเวลาขณะเกิดเหตุว่า แน่นอนว่าหน้าที่หลักของเราคือรักษาชีวิต สุขภาพของตัวประกันทุกคน การดำเนินการทุกอย่างรวมทั้งการช่วยเหลือตัวประกันของหน่วยงานของรัฐ คือหน้าที่ที่เราจะอุทิศตัวให้อย่างเต็มที่ ณ ขณะเดียวกันในโรงยิม สภาพอากาศที่ร้อนและการขาดน้ำขาดอาหารเริ่มส่งผลกับตัวประกัน โดยเฉพาะเด็กๆ ซึ่งต้องถอดเสื้อผ้าออกเหลือแค่ชุดชั้นใน เนื่องจากความร้อน เด็กๆหลายคนเป็นลม และหลายคนต้องดื่มปัสสาวะตัวเอง และกินดอกไม้เพื่อประทังความหิว เมื่อเวลาผ่านไปผู้ใหญ่หลายคนเริ่มเป็นลมเช่นเดียวกัน ตัวประกันทุกคนเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ต่อมาเวลา 15:30 น.ผู้ก่อการร้ายยิงจรวด RPG 2 ลูกใส่ทหารตำรวจที่ล้อมโรงเรียนอยู่ มีตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนาย แต่ไม่มีการยิงตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น ส่วนภายในโรงยิมนั้น มีรายงานว่าเมื่อเวลาผ่านไปอาจจะเป็นเพราะความเครียด อดนอน และขาดสารเสพติด ผู้ก่อการร้ายหลายคนเริ่มมีอาการอารมณ์แปรปรวนรุนแรง และเริ่มมีการขู่ที่จะสังหารตัวประกันที่เป็นเด็กที่ร้องไห้อยู่ไม่หยุด บ่อยครั้งมีการยิงใส่ทหารและตำรวจที่ล้อมอยู่เป็นระยะ จนทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ในเวลา 12:50 น.ของวันที่ 3 กันยา ผู้ก่อการร้ายได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปเก็บศพตัวประกันที่เสียชีวิตในโรงเรียนได้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไป ผู้ก่อการร้ายก็ได้เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต 2 นาย ถัดมาจากนั้น 15 นาที เกิดระเบิดขึ้น 2 ครั้งที่โรงยิม จากนั้นไฟเริ่มไหม้หลังคาของโรงยิม จนทำให้หลังคาถล่มเกิดไฟไหม้ขึ้น ตัวประกันจำนวนหนึ่งที่อ่อนแรงจากการขาดน้ำและอาหาร และได้เสียชีวิตจากการโดนไฟคลอก และหลังคาถล่มทับ โดยแรงระเบิดครั้งนี้ทำให้กำแพงของโรงยิมแตกเป็นรู ตัวประกันที่เหลือจำนวนมากจึงวิ่งหนีออกทางรูกำแพง ส่วนผู้ก่อการร้ายเมื่อเห็นดังนั้นก็ได้เปิดฉากยิงใส่ตัวประกันทันที ฝ่ายทหาร ตำรวจ และกองกำลังพิเศษของรัสเซียได้บุกเข้าไปเปิดฉากยิงใส่ผู้ก่อการร้าย โดยมีรถถังยานเกราะและเฮลิคอปเตอร์สนับสนุน จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากการยิงปะทะ โดยฝ่ายผู้ก่อการร้ายเมื่อเห็นเป็นดังนั้น จึงได้พาตัวประกันจำนวนหนึ่งหนีออกจากโรงยิมไปที่โรงอาหาร ส่วนตัวประกันจำนวนหนึ่งที่เสียชีวิตเนื่องจากถูกคนร้ายบังคับให้เป็นโล่มนุษย์ที่หน้าต่างของโรงอาหาร ถูกยิงโดยทหารและกองกำลังพิเศษของรัสเซีย ต่อมาเวลา 15 นาฬิกา ทางการรัสเซียสามารถควบคุมพื้นที่ของโรงเรียนเอาไว้ได้ จากการสำรวจในขณะนั้น พบผู้เสียชีวิตในโรงยิมกว่า 100 คนจากระเบิดและหลังคาถล่ม ฝ่ายผู้ก่อการร้ายหนีกระจัดกระจายกันไปทั่ว ส่วนหนึ่งหนีไปซ่อนในบ้านใกล้ๆกับโรงเรียน ก่อนที่จะถูกสังหารด้วยรถถังและระเบิด อีกส่วนหนึ่งพาตัวประกันจำนวนหนึ่งหนีไปอยู่ห้องใต้ดินของโรงเรียน ก่อนที่จะปะทะกับกองกำลังพิเศษของรัสเซีย จนเสียชีวิตพร้อมกับตัวประกัน หลังเกิดเหตุพบว่ามีผู้ก่อการร้ายถูกยิงเสียชีวิต 31 คน และจับเป็นได้ 1 คน ชื่อว่านายคูลาเยฟ ส่วนฝ่ายตัวประกันนั้นเสียชีวิตกว่า 385 คน และได้รับบาดเจ็บกว่า 786 คน หลังจากนั้นนายซามิด บาซาเยฟ ตัวการใหญ่ผู้วางแผนจับตัวประกันและก่อการร้ายหลายแห่ง ถูกสังหารในเดือนกรกฎาคมปี 2006 โดยกองกำลังพิเศษรัสเซียได้ลอบวางระเบิดในกล่องเก็บอาวุธที่จะส่งไปให้บาซาเยฟ จากนั้นจึงส่งโดรนติดตามรถบรรทุกที่ขนกล่องไป เมื่อกล่องถึงตัวบาซาเยฟจึงกดรีโมทคอนโทรลทำให้ระเบิดทำงาน ส่งผลให้นายบาซาเยฟตัวขาดถึง 2 ท่อนเสียชีวิตทันที ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณครับ